สวัสดีครับ สวัสดี สุโขสุคนครับผม อ่า มื้อนี้ก็ได้อะไรมาแล้วครับ แต่ว่าได้บ่ครบครับ นี่ อันนี้ก็ แปลงอย่างเดียวครับ แปลงอย่างเดียว ล้อใหม่ แต่ว่าต้องแปลงนะครับ เพราะว่า อันเก่าเป็นแค่บูทตัวนี้เฉยๆครับ เป็นแค่บูทตัวนี้ ไม่มีลูกปืน แล้วก็ เบ้าตรงนี้จะแคบไม่มีลูกปืนนะครับ ตรงนี้เป็นแบบมีลูกปืนก็เลย ต้องแปลงนิดนึงครับ เจียครับ เจียบะ เจียปอกมัน ให้ มันล็อกได้ครับ แล้วก็เจียฝั่งนี้ ให้มันเตี้ยลง ฝั่งนี้ก็เจีย ใส่ได้ครับ ว่า เรา หาแบบของนอกไม่ได้ครับ ของนอกดู เป็นแบบเป็นยางตันนะครับ เป็นล้อเสริมเฉยๆ เป็นยางตัน เป็นล้อเสริม กันเวลาขึ้นคันนงคันหน้าครับ กาดมันจะได้ ไม่ ไม่โดนคันนาครับ แต่ว่าก็ต้องดันเหมือนเดิมนะ แต่ก็ก็ต้องก็ช่วยได้เยอะครับ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วซื้อตรงนี้มันสึกครับ ตรงนี้มันสึก เพราะว่า เชือกมันสีนะทุกคน ใช้ไปนานๆเชือกมันสีมันจะ มันเป็นร่องนะครับ มันจะทำให้ ทางเดินเชือกมัน มันไม่สะดวกนะครับ ตัวนี้ก็หายบ่อย ซื้อมาเผื่อเลย สองตัวนะครับ อันนี้ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วยัง ยัง ไม่ได้เปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ พามาดูฝั่งนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ครับเพิ่งเปลี่ยนไปครับแผ่นคลัส นี่ตัวเก่า คุ้มแล้วครับ ตัวนี้หนาตึ๊บ เห็นไหมทุกคน มีสองแผ่นนะ นี่ตัวนี้หนึ่งแผ่น นี่แผ่นหนึ่งนี่ นี่แผ่นหนึ่งครับ คลัสแตก โคตรคุ้มอ่ะทุกคน น่าจะเป็นแผ่นของ ติดมาจากนอกเลย แล้วก็อะไรเนาะที่เปลี่ยนใหม่ นี่มีลูกปืนครับ มีลูกปืนสั่งมาแล้ว ลูกปืนก็ อย่างดีครับ แบบหนาของตุรกีว่างั้น ก็เจาะครับ นี่นี่ เจาะ เจาะเพิ่มนะครับ เพราะว่ารูเดิมมันเล็กนะ ผมจะใส่แบบลูกปืนนะทุกคน อันนี้เป็นเฟือง อ่า ตั้งโซ่นะครับ เฟืองเร่งโซ่ชุดมัดนะครับ แบบเดิมนะครับ คลิปก่อนผมเคย ทำไปให้ดูแล้วนะครับ นี่แบบเดิมมันจะเป็นแบบนี้แหละ คล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วร่องมันจะ กว้าง มันไม่มีอะไรบังคับ โซ่นะครับ เวลา โซ่มันชุดมัดมันทำงานโซ่มันจะ กระดกนะครับ กระตุกนะครับ เสียงนะครับ เสียงโซ่หลุดก็เลยนี่ ใช้เป็นแบบนี้เป็นตัวบังคับ อันนี้ก็จะเป็น บูททองเหลืองครับ แบรนด์หัวสิง บูท อ่ากระเดื่อง ชุดมัดนะครับ เขาเรียกอย่างนั้นแหละ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ อันนี้เป็นประกับลูกปืนนะครับ ลูกปืนก็จะ ลูกปืนก็จะอยู่ในกล่อง ประกับลูกปืน ชุบ ทุกคนเชื่อไหมกล่องแค่นี้ อะไรไม่กี่อย่างนะครับ ห้าพันกว่าบาทนะ เนี่ย นี่ลูกปืนอยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นประกับลูกปืนที่ผมถอดออกมาเทียบแล้วก็มาเจาะ ไปเทียบให้ดู แต่ยังไม่เจาะนะครับ รอน็อตก่อน ต้องดูว่า น็อตเบอร์อะไรนะครับ จะได้หาดอกสว่านแบบได้พอดีพอดีนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ลูกปืนจะอยู่ด้านใน นะทุกคน เดี๋ยวต้องมาดูว่าเราจะหันน็อตไปฝั่งไหนครับ ต้องดูก่อน ถ้ามันจำเป็น ที่จะต้องหันน็อตตัวเมียมาฝั่งนี้ก็น่าจะต้องตัดนิดนึงครับ ตัดไม่ให้ เพราะว่าตรงนี้ฟางมันชอบมาพันครับ มันอยู่ด้านใน ฟางมันชอบเข้ามาพัน ถ้าให้ดีอ่ะเราต้องแบบว่า เอาหัวน็อตที่มันกลมๆมาครับ เข้ามาด้านใน แต่ต้องดูด้วยว่ามันจะติดสเตอร์ไหมครับ มันจะติดสเตอร์ไหม มันจะมีสเตอร์ที่มาขับราวน็อตกุ้งตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ประกับก็จะใส่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจาะรู ผมจะเจาะรูแล้วก็ใส่ลูกปืนตรงกลาง แล้วก็จะประกับอีกตัวหนึ่งมา ประกบไว้นะครับ ก็ใส่น็อต เหมือนกันครับ อีกครั้งหนึ่งหายไปเสร็จไปเจอ อยู่แถวนี้แหละ โอ้นู่นไง โอ้ย อู้ เตะทั่วทีบ นี่ นี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ ใช้แก๊สเจาะนะครับ ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ก็ทำเองได้ครับ แล้วก็มีลูกปืน ไหนผมทำอะไรไปแล้วบ้าง เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูนะครับ อันนี้ลูกลูกปืน ราวหนวดราวหนวดกุ้งนะครับ เป็นแบบหนาอย่างดี คนขายก็บอกว่างั้นนะ ถ้าเป็น เอ็น ที เอ็น พวก โกโยอะไรเขาบอกว่ามันไม่ทน เป็นแบบหนาครับ หกสองศูนย์หนึ่ง เบอร์เดียวกันแต่ว่ามันจะหนากว่านิดนึง เดี๋ยวผมไปเทียบให้ดู นี่ทุกคน เห็นไหม ผมกลัวว่ามันจะสีไอ้นี่อยู่นะแต่ว่าคนขายบอกว่าใส่ได้ครับ มันจะเฉียดเฉียดเอาใส่ได้ก็ใส่ได้ลองดู นะครับผม เฮ้ย ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ จะมี แผ่นคลัตช์นี่แหละครับแผ่นคลัตช์เปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง จะใส่แบบหัวอัดจระบีหรือว่า จะเอาจระบีป้ายไปก่อนนะใช้ไปก่อน เดี๋ยวรอดูก่อน ก็เหลืออีกคันหนึ่งหนึ่งสองแปดนะยังไม่ได้แตะเลย นี่ก็เปลี่ยนบูทครับเปลี่ยนบูทบูทยางตรงนี้ใหม่ ครับหกจุดนะครับหนึ่ง สองฝั่งโน้น แล้วก็ฝั่งนี้สามสี่ ห้าหกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับตัวนี้สองฝั่งนี้จะเป็นตัวสั้นส่วนพวกนี้หนึ่งสองสามสี่ จะเป็นตัวยาวนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วบูทยาง เห็นไหมทุกคนเมื่อก่อนมันจะ มันจะโยกได้นะครับ อันนี้ฟิตเปียครับ ดู เมื่อก่อนถ้าโยกโยกขึ้นโยกลงอย่างนี้โยกได้ครับ อันนี้ แน่นละ แน่น ก็ประมาณนี้ครับที่ทำไป ก็เดี๋ยว ตรงนี้ อ่าตรงนี้ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวจะซื้อตุ๊กตามาประกบกับสองตัวเลย ซ้ายขวาเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ ใส่ประกบคู่เลยนะครับ แต่มันใส่ตรงปลาย ตรงปลายเพลาไม่ได้นะ เพราะว่ามันพื้นที่ค่อนข้างที่จะน้อยครับตรงนี้ ใส่ตุ๊กตาไปก็เบียดสเตอร์อีกแหละ ใส่ไม่ได้นะ จุยตรงนี้ก็ตัดออกไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ประคอง ก็ต้องซื้อบูทเปลี่ยนครับ อัดบูทใหม่ แล้วก็ ใส่ตุ๊กตาแล้วก็ใช้น็อตจี้เอาครับ นี่ เพลามันจะ ลอด มา มันจะออกมาช่องนี้ครับ แล้วก็จะใส่ตุ๊กตาแบบเจาะน็อต สองตัว ใส่ตุ๊กตาสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ข้างในด้วย ประคองไปเลย ทนทนใช้จนลืมครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องเอาเพลาไปเทียบนะ เอาเทียบ เอาไปเทียบ ที่ร้านขายอะไรนะครับ ว่า จะใช้ตุ๊กตาขนาดไหนนะ ก็ต้อง มา ปัดออกนิดนึงครับ ปัดสนิมออกจะได้ เข้าง่าย แต่ ปัดเยอะก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวรวมครับ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เหลืออะไรที่ยังไม่ซิ่งบ้างก็ เดี๋ยวจัดไป ตรงนี้ก็ยังไม่ไปทำนะ ตรงนี้ เออ นี่จะใส่เป็นแบบลูกปืนครับ ตัดตรงนี้ออก ใส่แบบลูกปืน นี่เห็นไหมทุกคน อ่า ตัวเร่งโซ่ชุดมัดอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันร่องมันกว้างครับ แล้วทีนี้เวลา โซ่มันทำงานมันก็โซ่มันกระตุกครับ เวลาชุดมัดทำงาน เสี่ยงที่มันจะหลุดจากตัวนี้ ถ้าหลุดนี่เป็นเรื่องครับ งานเข้างานเข้าเลยแหละ นี่ บูทกระเดื่องชุดมัดก็จะตัวนี้ครับ ต้องไปอัด อัดออกแล้วก็อัดเข้าใหม่ ทำใหม่ ก็นี่ครับ ก็ทำไปได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว มื้อนี้สิไป ขนต้นมันกันครับ เอา คลิปนี้ก็สวัสดีสักก่อนเนาะ พอพบพอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถเกี่ยวครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ